รอบใหม่สิเข้าป่าอีกแล้วพี่น้อง นนนี่ก็สิไปหาเห็ด
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย คันหมานก็หมานนำบักนนเด้อมื้อนี้เด้อ คันบ่หมานก็เป็นนำบักนน
เอาอีกแล้ว
ใหม่อีกแล้ว ได้ไปต่ออีกแล้วนะคะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ เข้าป่าอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย จักเอาลูกเอาเต้ามานำ นางทิพย์นางฝนจักนนนี่ อ้างทางใจในกระตาฮะนี่เฮ้ย
เอาเห็ดออกก่อน
โอ้ เห็ด เอาไปสองอัน บ่เอาอันนั้นมันบีบ ให้ทิพย์ถือเอาเฮ้ย ให้ทิพย์ถือเอา ฮะ
อันในมอนเฮาเอามิ่มแล้วเฮาเอาเห็ดเผิ้งขาวน้อยยังลายๆ แต่เด้มันใหญ่แล้วป่านนี้
นะ เออ นั่นแล้ว อันนี้ โอ้ย นี่เอาอันนี้ไปต่อ ไปต่อเอาหมู่มันเฮ้ย
ต่อยอด
เอาตัวนี้ เอาไปต่อเอาหมู่มัน
มีการว่าเอาไปต่ออีก
อันนี้เผิ้งขาว
โอ้ย
เอาไว้อันนี้
ไป
สบายดีเลยทุกคน
อีกรอบพี่น้องจ้า รอบทางโทรศัพท์ โอ้ ว่ามันสิหมานบ่ มานี่ผู้จักนนนี่ บ่ หรือว่าให้ฝนถือเอาบ่ เถื่อว่าฝนตกบ่ย่านบักนนเปียก กัดเจ้า ผู้
โอ้ย อยู่เฮือนก็เล่นน้ำสิตก
<laughs> โย เฮ้ย ว้าว ก็ได้ก็ได้ ไปไปไปลุยต่อจ้า ขอให้มันมานี่พี่น้องเอ้ย รอบที่สอง <laughs> ก็บ่ได้ยาก สู่เอาลานมาเกือยุงแล้วขนาดนี้นะ กึกระวังเหยียบน้ำได้ อู้ เบาน้ำแล้วเห็นเห็ดละโงกเลย หา หา นี่ เฮ้ย เห็ดไข่นี่
จะเก็บเห็ด
โอ้
นี่เห็ดไข่นี่ นุ่นมาเก็บแม่นุ่นนุ่น
ไว้ไว้ มันแตกแล้วนะ เห็ดไข่ เห็ดไข่
ป๊าด
เนี่ยเข้ามาครับ ใส่ มันคือแตก
จนมันขึ้นล่าอะไร เอาอยู่บ่
เอา มันแข็งอยู่เด้อ แข็งเอาโลด
เอาวิ เอานี่วิ นี่วินี่
ว้ายว้ายว้าย เจอแล้วดอกแรกแหกหมานค่ะ เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดละโงก เห็ดละโงกนน มาเด้อ มาเด้อ เฒ่าสีได้เห็ดละโงกแล้วนี่ ดอกแรกแหกหมาน มาเอาไว้ไว้ มาจิ้มเอาทิพย์ มาจิ้มเอา มาจิ้มเอา อุ้ย ดอกบักใหญ่หนึ่ง สำคัญตีกล่องยักษ์คู่นี่พี่น้องเอ้ย เคลียร์ เคลียร์ ติดดินมันออกนะ ออกมันคักแน่ ตัดออกโลดนั่นน่ะ นั่น ได้ใส่กระต่าแล้วจะเฮ็ดแห้งเด้อ เอาใบตองปกไว้ ยันมันน้ำถืกมันเปื่อย โอ้ย ยุงนะ ไปย่างครับ จักลูกจักหลาน คือมีเห็ดน้ำหมากเอาเลย มันงามอยู่ โอ้ย คือหลายแท้ แต่ว่ามันดอกน้อยยุงหรอกมึงนะพี่น้องเอ้ย วุ่นๆ อยู่ คือว่าวางนี่แหละ มันออกนะวาน เห็นไหม
ยุงหลายอยู่ดิ
ยุง ยุง มาจักคันบ่ตัวตัวเองนี่ โอ้ย แม่นอหลีนี่ตรงนี้นี่ ปาด ทำข้องตีกลองยักษ์คูนี่
อ๋อ มาดอกใหญ่ดอกดีเลย
มื้อนี้ค่อยหมานเด้อ ข้าวข่อยเซลฟี่ซะก่อน เอาออก เอาออก
ดอกลงอยู่ดิ
เก็บได้จ้า ยังเหลือรออยู่นะคะ
ถืออวดบ้านนาหวาได้บ่ รอตั้งกัน
เฮ้อ
โอ้ย
สองดอก
สามหมู่พูน
สำคัญตีกลองยักษ์คูนี่ ซื้อเสบียงซื้อนมมานำไปหาอีกก่อน
โอ้ย
มาแล้วแม่มาเอาเห็ดปวกกันหน่อย แน่นอน สมาลายแท้นี่นะ โห เห็ดอีกแล้วบ่ นั่นๆๆ เห็ดน่ะ เห็ดหยังเหลืองๆ จักดอก โห บ่ เห็ดเบื่อ หมายความว่าได้หาเห็ดแต่บ่เห็นเห็ด ฮะ เก็บแล้วบ่
ยากได้คันบ่เก็บ
บ่เก็บยากได้ ทุกคน
นี่ไงไข่มันนี่
โอ้เออ
นี่ไง
ทำค้อนตีกลองยักษ์คู โอ้โห
นี่ไง
น่า
ไข่ ไข่
สอง สาม สี่ ห้าแล้ว
ม่วนค่ะ
โอ้ย เห็ดมันจะตีนมันก็
เห็นแล้ว
เห็นดอกนึง
เห็นแล้ว เห็นแล้วจ้ะ
ไข่มัน
คิดออกขี้ดินมัน
มันได้เห็นแต่ดอก
ก็แถวนี้แต่ว่าเฮาเอานะบ่แม่นบ่ เด็ดเอา โอ้พ่อพ่ออยู่นั่นนั่น
แม่นบ่ใหญ่เด้
เจ้าแม่นบ่เห็นเด้ มื้อนี้เพิ่นบ่เห็นหุงเด้อ ฉันเห็น
อ๋อ ใหญ่อีหลี
จิ้มจิ้ม ให้เบาเอิ้นเจียมฟรีซะก่อน
โอ้ย นี่เด้ดอกน้อยมัน
คนเด้อ
ม่วนเด้ ซ้ำนี่ก็ม่วนแล้ว
ดอกใหญ่ น้ำทิพย์นี่แฮงใหญ่ เฮาเห็นหั่นน่ะ
แม่นบ่
เห็ดไข่หินนี่ เอาเลย มันได้อยู่ ตัดตีนมัน ตัดออกโลด
โอ้ย มันคือเป็นตรงนี้
นั่นแหล้ว ตัวนี้เน่าตัวนี้ โอ้ย นอนนี่ก็ย่างช็อตแชทช็อตแชท โอ้ย มันเน่าหมดเลยบางแน่นี่นะ เห็ดไข่หินอิหยัง หาเบิ่งแถวโพนเห็ดอันนี้ โนนมึงเก็บมาแกงนะแม่นี่เห็ดอันนี้นะ พวกนี้พี่ไม่เห็ดละโงก <laughs> โนนแล่น อันเหยียบน้ำนะมันเป็นเห็ดกินลูก นี่นะเห็ดเบื่อ นี่นั่นอย่าเอา เห็ดแต่เบื่อ เห็ดปวกน้อยนะ นนก็ได้บ่นน เอาในสายนี้ ใส่ เอา จะฟ้าวบ่ ใส่ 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 เออ น่ะ เอาเนาะ เข้ามาแล้วได้รอบหนึ่งนะนี่นะ
อุ้ย อันนี้กลิ่นมัน
เห็ดละโงก เอา ก็กาย
หาดู อุ้ย ยุงนะ หำวีวี
หำวียุงวีลูก แท้ละเข้ามาแล้วยกหนึ่งละตอนเห็นเห็ดละโงกนี่เห็ด เอาอีโพนมันก็ได้หลายเติบเลย เห็ดขมก็เอา
เก็บไปมั่วชั่ว
เห็ดหยัง
เห็ดละโงก
เอานั่นนั่นบ่ <laughs> กูคือบ่เห็น เธอมาหาตีดูแถวนี้ เออ ปืด
มีแต่ไข่ไหน
เออ มึงพอไปซีมเนาะไดอันนั้นน่ะ
มาหำวียุงดูลูก
มีดนั่นเคลียร์
มาเบิ่งคักๆ นู่นแถวนี้มันหันอะไรไข่
ปืดปืดปืด
มันก็จะออกเป็นหมู่อยู่จ้ะ
งานที่มันเห็นอีกแล้ว อ้า ไข่มัน
ดอกลงนี่ดอกนะ
ข่อยนี่แหละเห็นเนี่ยหั่น
นุ่นเห็นบ่นุ่น
นนกะเคลียร์
นุ่น
เด็กเคลียร์มึงรู้มึงพ้นเคลียร์มันเห็นดอก
หันมาเห็นไข่นึง
จนเคลียร์จนล้ม โอ้แม่
โอ้ยเนาะ
อีหยังมันหล่นนี่นี่มันอยู่แนวนี้เฮ้ยเนาะ มันก็บ่เห็นแต่ว่า
คันบ่เหยียบก็บ่เห็น
โอ้ย จั่วน้อยนุ่น
มันวิ่งมาแล้วลูก
เอา หาเลาะเบิ่งแต่หม่องนี่แหละ พี่น้อง <laughs> เห็ดปวกสองผัวเมียนี่จนเฒ่าเลย แม่ผู้ น่า น้องทิพย์เจออีกแล้ว <laughs> เออ ไข่บักใหญ่นึง มันต้องเปิดขนาดนี้เลย ไข่ใหญ่เด้อ นะ ยังใบไม้ใส่นะ
ปก
ปกเอาไปต้องกุ้งก็ปก
เอายามานะ
โอ้ย ดอกนั่นน่ะบานออกบานออกแล้ว เปิดหาเบิ่งอีกนอน
นี่
เออ แม่นเอาแล้วแหละ มันน้ำเซาะมันเนาะ ป๊าดเนี่ย เออ อันนั้นน่ะเอาเห็ดเผิ่งขาว
ฮะ เออ หน่อย
ป๊าด พี่น้อง เอานะแม่เอื้อ
เอามาสิ ต้องเฮ็ดท่าดีใจคือซาเซิม
โอ้ย เธอ เธอ เธอคือเห็ดเผิ่งขมแต่เธอ เธอ มันกินบ่ได้ ฉันกินแล้วฉันน้ำลายเฮ้ยเหยินๆ ฉันบ่เอา เบิ่งแน่ผู้พี่น้องเอ้ย หลอกล่อนอยู่ โอ้ย สาวเสริมเอ้ย มาหาอยู่บ้านข่อยเด้อ คันเจ้าอยากได้เห็ดเผิ่งอันนี้นะ
โอ้ย พี่น้อง มาแล้วพี่น้องเอ้ย
เก็บ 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 เก็บซอยแล้วแน่
ยังกินได้นะ
เขาเป็นบอกเก็บเขาขี้ขาน
อย่าย้อนขี้หิน
โอ้ย ว้าย บ่รีดนะผู้
เอาบ่นี่นั่น
ก็เห็ดเผิ่งน้อย เบิ่งดูนี่ อุ้ย นี่เห็ดเผิ่งขาวนี่ เออ มันอยาก
เห็ดดอกแล้วนะ
สี่ห้าดอก
เอ้า ไปหาเขี้ยนะแม่ อยู่บ่ทันบ่ดำนะ เฮ้ย บังนี่นะ โอ้ย โอ้ย นี่ นี่ โอ้ย นี่ นี่ โอ้ย โอ้ย หาแล้วแม่ถู โอ้ย
โอ้ย บ่ทันบ่าวน้ำ ไว้ดีบ่าวน้ำนี่
ได้เป็น 10 ก็ได้คอยนะ
ได้เป็น 10 ดอกอะ จังหวะมานี่รอบแรกก็ได้ปานนั้น
โอ้ย เฮ็ดแต่เบื่อ มางามแท้
นี่นู่นเขานี่
บ่เมื่อยแล้ว บ่เมื่อย บ่เมื่อยบ่ ให้เขาเห็นเห็ดแล้วให้เขาเอิ้นเด้อ <laughs> นี่ นั่นนี่โตซ้ำยังนี่ บัดยามแลงน่ะ หามันแท้ๆ นี่นั่น ขี้คร้านถือแล้วอยากกินเห็ดเลย มันมาหากินเห็ดจักนี่แถวนี้นะ หาเบิ่งดู มีหอยแล้วมีเห็ด เขาว่า มีเห็ดต้องมีหอย มึงบอกบ่นนท์
ไม่กิน คือคันกิน
คลิปน่ะแกล้งอยู่นึกว่าปิดแล้ว <laughs> อู้ ตกลงนั่นนะสาวน่ะสิเมื่อยก้อนหลานเลยเนาะนนท์ ว่าสูนนนี่ซะ จูมเพิ่งยัง เออ ให้ปวกตาบ
เออ สองดอก
ปวกฟ้านั่นนี่นั่น เอามีสองดอกแค่นี้เหรอ โอ้ย เห็ดปวกฟาน อุ้ย คือมีสองดอกนึง หาเบิ่งอีกดูขัง เห็ดอะไรเนี่ย แก่หรือยัง เห็ดอันหนามอง แซ่บๆ ดอกเบ้อเร่อ แข็งกระเดยอยู่ สมมานแท้ เห็ดไข่หมูละ 21 ดอกป้าด
มันบานเบิดแล้ว
เต็มกระตา
ป้า 21 ดอก
มองเดียวนะ
เออ ป้า โคนเดียว
ทุกอ่างทางใจ
มานอีหลี
ปาดชุมเจ้าเพิ่นว่าปูป่าฝ่าดง 4-5 ล้าน โอ้โห
เก็บเอา
เก็บเอา นี่ เก็บหน่อยแม่
เก็บ
เก็บเป็นอยู่
เก็บเป็นนี่
เก็บเอาตัวนั้นกะ มึงน่ะพ่อแต่เฒ่าๆ นี่แหละ <laughs> ที่ใส่น้ำเช้านี่ไปใส่น้ำแม่ ไอ้นี่เห็ดละโงกเหลืองนี่
เห็ดละโงกเหลืองนี่
เก็บ เก็บเอาแม่ เอาแต่บ่เอาตีนมันก็ได้
เออ มาฟังเห็นเห็ดละโงกเหลืองแล้ว
นี่ นี่ สองดอกเห็ดไข่ สามดอก
วันนี้ มาเก็บน้ำอันเจสีนี่ไว้ไว้
โอ้ย เขาจะเกิดเอานะแม่เห็ดอันนี้นี่ เพิ่งหาได้นี่
เห็ดเผิงบ่
เห็ดเผิงขมเอานะแม่นั่น
นี่เฮ้ย นี่ดอกนึงนี่ สองดอกเลยสิ
ไปเลย
นี่นี่นี่
โอ้ย
เสียบกัน นี่เด้ดอกนึง
โอ้ย งามเด้
เอามาเก็บนะแม่นี่
เห็ดไข่บ่
ให้เอ้ยซีเก็บโลด
เก็บโลดแล้วนะโอ้
เก็บโลด
อันนี้หัวโพดเอ้ยซี
เห็ดไข่นี่มัน
หัวโพดเอ้ยซีนี่ได้จักดอก
สาม สี่ ห้า
เออ
เก็บก็บ่เบิด
เอามาเห็ดขมข่อยนะ
เห็ดขมบัดนี้นะ
โอ้ย อยากพ่ออัน เฮ้ย ทางนี้เขาบ่หา เฮ้ย ขนาดเห็ดไข่
ไปไป
ป๊าด เอื้อ ล็อกล้อนอยู่นี่มา ยังมาหลายแท้ สาวเฉิมเอ้ย ข้อยจะให้เจ้ามาเก็บเอาเด้ บ้าบ้านข่อยนี่จะแม่นมันหลาย
มันบ่หลายเนาะ
เขาบ่กินกันเด้ บ้านเมืองเอ้ย เอาตัด <laughs> โอ้ย เนาะ จนได้ใส่ถุงเลย โพดโพไปได้นอน เมื่อยปะ
บ่ได้กินบ่ได้เซา หมู่บ่เอาก็เก็บอยู่ซะ
โอ้ย เมื่อยปะ เฮ้อ บ่แม่นมันมุนบ่ล่ะบ่เห็ดนี่ โอ้ย เห็ดเผิ่งเลยจนมันจ่อยค่ะเบิดเลย
ใส่โอได้ไหม
ย่างกันเลยนะ วาดดูดเพิ่มพลังโดยโอวัลติน โกโก้ ใครเห็นบ่
แม่น
โอ้ย มันคือเป็นโมโม่เลย
โอ้ย
แข็งอยู่
เอาแต่ดอกมัน
เฮ้ย เห็ดนี่ โอ้ย นี่เด้ เห็ดมันนี่มันกำลังออก โอ้ย อ่ะ เทป โอ้ นี่ยังน้อยๆ หนึ่ง โอ้ย
ต้องตาดีต้องเห็นมัน
โอ้ย ซำนี้มันสิ โอ้ย ผู้เบิ่งแน่ ยังน้อยๆ หนึ่ง
โอ้ย แม่นอย่างแล้ว
มันห่างแล้ว
ห่างแล้ว
เออ โอ้ย นี่
เห็ดเผิ่งดอกน้อยๆ หนึ่ง
เออ พวกนี้นี่มันฮอกก็สิขึ้น พี่น้อง เพิ่งตับควายนี่นั่น สิเอาอยู่บ่เฮ้ย
เอาแต่ดอกใหญ่มัน เอาดอกใหญ่มัน
ปอด
เดี๋ยว ตะบุตะบิ ก็นั่งเบิ่งจักคราว นี่สิ
เอาเทป อุ้ยชู มันคือยังน้อยแท้
ตัดตีน เอาเหี่ยวมาแล้วนี่ มันน้อยโพด มันนะ มันดอกน้อยหน่อย
ปาด โอ้ มันคือดอกน้อยแท้นี่นะ เอ้า อยู่บ่ ปกไว้มื้ออื่นแล้วมันสิบ่ใหญ่บ่นี่นะ กะจื้อ หลายคักบ่ บ่โอ้ เธอเบิ่งแน่ ฉันเสียดายเด้ มัน
อุ้ย เบิ่งนะ
ขยาอยู่ คนชุกว่าบ่ฟ้าวเอานะ ปกไว้นี่ มื้ออื่นกูสิมาเอา
ได้กระดอกนี่ มันเพียนะ
แน่ โอ้ บ่ฟ้าวเอาดอก มันหลาย
เอาซ้ำนี่
บ่ เอาได้ มื้ออื่นเราสิมาเอา
โอ้ย บ่ได้ทัน
บ่ บ่ทัน เขาบ่ได้มาหา
ดอกใหญ่นะเอาโลด คันต้นใหญ่
เออ นี่นะยังบ่เอา
บ่ ดอก บ่ ซ้ำนี่ บ่ ข้อยสิปิดไว้ ข้อยสิจื้อไว้นี่ หม่องเดียวนี่ก็พอแกงแล้ว ข้อยสิขี่รถมาเอาโลดนะเฮ้ย บืนมาโลด ถ้ามันน้อยอยู่ค่ะ เอาทิพย์ พกไว้โลด แต่ในโพนนี่ก็เหลือกินแล้ว
พวกนี้น้อยๆ นะ
พกไว้ ขยะอีหลีได้อ เบิ่งแหน่ โห พอ เขาเจ้าบ่ค่อยกินกันได้เห็ดอันนี้นั่น เอาน้ำมาเต็มกระต่ายอีกแล้วพี่น้อง
เห็ดยังเอื้อยนี่
มื้อใดเพิ่นก็เต็มกระต่าก็เห็ดเผิ่งตับเต่านี่แหละ
โยบ่เอา
ก็ค่อยเก็บบ่ได้นี่
ลีโอมันคือบ่เอา
โยเพิ่นก็ว่า โอ้ย เห็ดขมแล้วเพิ่นบ่เอา
โอ้ย เฒ่าพี่บ้า
บ่
มันใกล้เห็ดขม
เออ อยู่ในอุ้มหม่องเห็ดขมออกแล้ว
เออ
เพิ่นบ่เอา
นางแห้ง
คือดอกน้อยใส่
มันดอกน้อย
โอ้ย มาฮอดหม่องมิมพี่น้องเอ้ย นี่ในหัวโพนนี่ มื้ออื่นจังสิขี่รถมาเอารถ
งามงามเอ้ย
โอ้ย นี่นะจุ่มละซาวนั่นนะหั่นนะ เห็ดเผิ่งตับเต่านี่
เป็นจุ่มเป็นจุ่ม
บ่แม่นว่าให้มาเก็บเห็ด ให้มาเบิ่งว่ามันเห็ดกินหรือเห็ดบ่กินเดี๋ยวนี้นะ ไม่ใช่ ไหน เออ กินได้ โอ้ย
งามแท้เด้
ทำไมลีหลอนอยู่ เห็ดขมิ้น เผิ่งขมิ้น เนี่ยผู้เก็บผู้ดอกหลอน
เก็บเอาไหม
ปลาเห็ดเผิ่งอันนี้ได้นี่นะ
งามแท้
ตัดเอา อย่าตัดเอาต่ำเลยเฮ้ย ตัดที่สูงๆก็ได้
นนเก็บแม่น่ะ
เห็นบ่นน เห็นอยู่นน
เออ เห็ดเผิ่งขมิ้นบ่
เห็ดอันนี้ได้เผิ่ง
อร่อย มันดอกแข็ง
เอากูสิเก็บก่อน
<laughs> มันเก็บให้แม่มัน โอ้ย ของนั้นมันตัวน้อยมันได้เปรียบเด้ เอาแล้วเป็นตัวใหญ่รอดมึงก็จะลุ่มเพิ่มรอดคือบักโน้นนั่น ตัวนั้นไปรอดหม่องมันใหญ่น้อย บ่เก่งเท่าบักโน้นเนาะ โอ้ย ผู้ได้หลายนี่ก็เฮ็ดนี่เนาะ
ได้หลายก็โพด จนว่าเรือกระตุงกระตา
คันเฮ็ดไข่ก็หมู่ละ 20 กว่าดอก
เอาให้ก็ได้ถุงนี่ เอาไปใส่ สิแม่นว่าคนได้เฮ็ดหลาย
เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย จะแม่นพาหลานมาผม พาหลานลัดป่าลัดดง
เมื่อยดอก
กินอยู่ขนมนี่
เอาแม่นุ่น
บ่เค็มนะ ประมาณเฮ็ดไข่ บ่หักดอก เจ้าน้ำหนัก 20 หนึ่ง
เบิ่งได้เต็มกระตา เออ เออ
เต็มตา
บ่น่าชุมเพิ่นนี่นะ
หา
โอ้ย มา มา ก็เก็บเดือนเก็บ
มา มา
เฮ็ดเพิ่น
มา มื้ออื่นนี่มันจำไม่สิใหญ่
อื่นนี่มา
ทำมันใหญ่บ้าง
แห้งสิงามของข่อยน่ะ มื้ออื่นนั่นเบิ่ง เบิ่งผู้ เฮ็ดเพิ่งข่อยน่ะ
<laughs>
บ่อีหลี เจ้าไปเอาหม่องข่อยเห็นมื้อเช้าเฮ้ยเนาะ หม่องที่เฮาสิได้เห็ดละโงกดอกใหญ่น่ะ
เอาน้ำให้หลานกินนะ
ฮะ มากินน้ำนะ
นุ่นมากินน้ำนุ่น
พี่น้อง นี่เนาะ เก็บรวมๆกัน แม่นนนี่
เด้ ชุบเพิ่นก็จะสิติดกระตาละ
กินมันหมดแล้ว อันมาให้นะ กิน กินหมด
บ่ให้หลายนะ ขอแค่เดียว ขอไปซื้อเอาให้เพื่อนจุ้ยๆ นะ
ตัดแน่ บ่ได้ตัดแน่อันนี้
เห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย ไปรอบใดก็คันบ่เมื่อยก่อน พอได้อยู่
ถ้ามันเป็นแต่เห็ดเผิ่งเขา
อันนี้ของนางโอ บ่เต็มนะคะ มันบ่น้ำบ่เอื้อหลายๆ กว่าหมู่
นี่ นี่ นี่
เห็ดโพธิ์ทอง
อ้าว เห็ด
ต้นลายนี่ก็คือ
เราได้ใส่
เห็ดเทาะ
นี่เป็นแหละ
ง่ายกูกินน้ำเลยเด้อ มาให้เจ้าของเขากินน้ำนะ
สิเบิดแล้ว
แล้ว
พอกินแล้ว พอกินแล้ว
เฮ้ย ไปออกมาพอลืมเอาให้เพิ่นกินเนาะ
ตั้งไว้อยู่
มาสิพักกันตายอยู่ พี่น้อง
มื้ออื่นนะ
นี่ก็สิอวยเมื่อทางนี้แหละค่ะ คลิปนี้ก็จบที่ส่ำนี้แหละนะคะ เมื่อยมากเด้อ ตามมื้ออื่นก็แล้วกัน ผู้มานแม่นบ่าวเอื้อบ่าวน้ำ
สบายดีเด้อ
ไผอ่ะนั่นนี่
สบายดี
โอ้ เปียกมาแย่
เอ้ย หลานข่อยก็เก่งเด้อ
เก่งนะคะ ยุ่งเหรอ
มามื้ออื่นพ่อมา มื้ออื่นมาอีกบ่ มาบ่
มาบ่นำข่อยมื้ออื่น
มา
วันนี้ มื้อนี้
เนาะ จนได้ใส่ถุงเลย โพดโพไปได้นอน เมื่อยบ่
หมู่บ่ได้กินบ่ได้เซา หมู่บ่เอาก็เก็บอยู่ซะ
โอ้ย เมื่อยบ่ เฮ้อ บ่แม่นมันมุนบ่ล่ะบ่เห็ดนี่ โอ้ย เห็ดเผิ่งเลยจนมันจ่อยค่ะเบิดเลย
ใส่โอดได้ค่ะ
ย่างกันได้แล้ว ควาดดูดเพิ่มพลังโดยโอวัลติน โกโก้ ใครเห็นบ่
แม่น
โอ้ย มันคือเป็นโมโม่เลย
โอ้ย แข็งอยู่ เอาแต่ดอกมัน
เฮ้ย เห็ดนี่ โอ้ย นี่เด้ เห็ดมันนี่มันกำลังออก โอ้ย อ่ะ เก็บ โอ้ นี่ยังน้อยๆ หนึ่ง โอ้ย
ต้องตาดีจะเห็นมัน
โอ้ย ซำนี้มันสิ โอ้ย ผู้เบิ่งแน่ ยังน้อยๆ หนึ่ง
โอ้ย แม่นอย่างแล้ว
มันห่างแล้ว
ห่างแล้ว
เออ โอ้ย นี่
เห็ดเผิ่งดอกน้อยๆ หนึ่ง
เออ เบิ่งแน่นี่มันฮอกก็สิขึ้น พี่น้อง เผิ่งตับควายนี่นั่น สิเอาอยู่บ่เฮ้ย
เอาแต่ดอกใหญ่มัน เห็ดดอกใหญ่มัน
ปอด
เดี๋ยว ตะบุตะบิ ก็นั่งเบิ่งจักคราว นี่สิ
เอาเทป อุ้ยชู มันคือยังน้อยแท้
ตัดตีน เอาเหี่ยวมา มันดอกน้อย
ปาด โอ้ มันคือดอกน้อยแท้นี่นะ เอ้า อยู่บ่ ปกไว้มื้ออื่นแล้วมันสิบ่ใหญ่บ่นี่นะ กะจื้อ หลายคักบ่ บ่โอ้ เธอเบิ่งแหน่ ฉันเสียดายเด้ มัน
อุ้ย เบิ่งนะ
ขยาอยู่ คนชุกว่าบ่ฟ้าวเอานะ ปกไว้นี่ มื้ออื่นกูสิมาเอา
ได้กระดอกนี่ มันเหี่ยนะ
มึงแน่ โอ้ ผมบ่ฟ้าวเอาดอก มันหลาย
เอาซ้ำนี่
บ่ เอาได้ มื้ออื่นเขาสิมาเอา
โอ้ย บ่ได้ทัน
บ่ บ่ทัน เขาบ่ได้มาหา
ดอกใหญ่นะเอาโลด คันต้นใหญ่
เออ นี่นะยังบ่เอา
บ่ ดอก บ่ ซ้ำนี่ บ่ ข้อยสิปิดไว้ ข้อยสิจื้อไว้นี่หม่องเดียวนี่ก็พอแกงแล้ว
สิทันเขา
ข้อยสิขี่รถมาเอาโลดนะเฮ้ย บืนมาโลด ถ้ามันน้อยอยู่ค่ะ เอาทิพ พกไว้โลด แต่ในโพนนี่ก็เหลือกินแล้ว
พวงเนี้ยน้อยๆนะ
พกไว้ ขยะอีหลีได้อ โห เบิ่งแหน่ โห พอ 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 เขาเจ้าบ่ค่อยกินกันเด้ เห็ดอันนี้นั่น ท่อน้ำน่ะเต็มกระต่าอีกแล้วพี่น้อง มื้อใดเพิ่นก็เต็มกระต่าก็เห็ดเผิ่งตับเต่านี่แหละ
โยบ่เอา
ก็ค่อยเก็บบ่นั่นนี่
ลีโอมันคือบ่เอา
โยเพิ่นก็ว่า โอ้ย เห็ดขมแล้วเพิ่นบ่เอา
โอ้ย เฒ่าพี่บ้า
บ่
มันใกล้เห็ดขม
เออ อยู่ในอุ้มหม่องเห็ดขมออกแล้ว
เออ
เพิ่นบ่เอา
นางแห้ง
คือดอกน้อยสิ มันดอกน้อย
โอ้ย มาฮอดหม่องมิมพี่นะพี่น้องเอ้ย นี่ในหัวโพนนี่ มื้ออื่นจังสิขี่รถมาเอารถ
งามงามเอ้ย
โอ้ย นี่นะจุ่มละซาวนั่นนะหั่นนะ เห็ดเผิ่งตับเต่านี่
เป็นจุ่มเป็นจุ่ม
บ่แม่นว่าให้มาเก็บเห็ด ให้มาเบิ่งว่ามันเห็ดกินหรือเห็ดบ่กินเดี๋ยวนี้นะ ใส่ไหน เออ กินได้ โอ้ย
งามแท้เด้
ทำไมลี้หลอนอยู่ เห็ดขมิ้น เผิ่งขมิ้น เนี่ยผู้เก็บผู้หลอกหลอน
เก็บเอาไหม
ปลาเห็ดเผิ่งอันนี้ได้ดิ
งามแท้
ตัดเอา อย่าตัดเอาต่ำเลยเฮ้ย ตัดที่สูงๆก็ได้
นนเก็บแม่น่ะ
เห็นบ่นน เห็นอยู่นน
เห็ดเผิ่งขมิ้นบ่
เห็ดอันนี้ได้สวย
อร่อย มันดอกแข็ง มันเก็บให้แม่มัน โอ้ย ของนั้นมันตัวน้อยมันได้เปรียบเด้ เอาแล้วเป็นตัวใหญ่รอด มึงกับตัวลุ่มพุ่น รอดคือบักโน้นนั่น ตัวนั้นไปรอดหม่องมันใหญ่น้อย บ่เก่งเท่าบักนนท์เนาะ โอ้ย ผู้ได้หลายนี่ก็เฮ็ดนี่เนาะ
ได้หลายก็โพด จนว่าเหลือกระตุงกระตา
คันเฮ็ดไข่ก็หมู่ละ 20 กว่าดอก
เอาให้ก็ได้ถุงนี้ เอาไปใส่ สิแม่นว่าคนได้เฮ็ดหลาย
เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย จะแม่นพาหลานมาผม พาหลานลัดป่าลัดดง
เมื่อยดอก
กินอยู่ขนมนี่
เอาแม่นุ่น
บ่เค็มนะ ประมาณเฮ็ดเป็นไข่ บ่หักดอก เจ้าน้ำหนัก 20 หนึ่ง
เต็มกระตา
เต็มตา
บ่นะชุมเพิ่นนี่นะ
หา
โอ้ย มา มา ก็เฮ็ดเดือนเก็บ
มา มา
เฮ็ดเพิ่น
มา มื้ออื่นนี่มันจำไม่สิใหญ่
อื่นนี่มา
ทำมันใหญ่บ้าง
แห้งสิงามของข่อยน่ะ มื้ออื่นนั่นเบิ่งเบิ่งผู้ เฮ็ดเพิ่งข่อยน่ะ
บ่อีหลี เจ้าไปเอาหม่องข่อยเห็นมื้อเช้าเฮ้ยเนาะ หม่องที่เฮาสิได้เห็ดละโงกดอกใหญ่น่ะ
เอาน้ำให้หลานกินนะ
ฮะ มากินน้ำนะ
นุ่นมากินน้ำนุ่น
พี่น้อง เก็บรวมๆ กัน แม่นนนี่
เด้ ชุบเพิ่นก็จะสิเต็มกระตาละ
กินมันหมดแล้ว อันมาให้นะ กิน กินหมด
บ่ให้หลายนะ ขอแค่เดียว ขอไปซื้อเอาให้เพื่อนจุ้ยๆ นะ
ตัดแน่ บ่ได้ตัดแน่อันนี้
เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย ไปรอบใดก็คันบ่เมื่อยก่อน พอได้อยู่
ถ้ามันเป็นแต่เห็ดเผิ่งเขา
อันนี้ของนางโอ บ่เต็มนะคะ มันบ่น้ำบ่เอื้อหลายๆ กว่าหมู่
นี่ นี่ นี่
เห็ดบัวทอง
อ้าว เห็ด
ต้นลายนี่ก็คือ
เอาในใส่
เห็ดเทาะ
นี่พุ่นแหละ
ง่ายกูกินน้ำเลยเด้อ มาให้เจ้าของเขากินน้ำนะ
สิเบิดแล้ว
แล้ว
พอกินแล้ว พอกินแล้ว
เฮ้ย ไปออกมาพอลืมเอาให้เพิ่นจุ้ยๆ นะ
ตั้งไว้อยู่
มาสิพากันตายอยู่ พี่น้อง
มื้ออื่นนะ
นี่ก็จะอวยเมื่อทางนี้แหละค่ะ คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละนะคะ เมื่อยมากเด้อ ตามมื้ออื่นก็แล้วกัน ผู้มานแม่นบ่าวเอื้อบ่าวน้ำ
สบายดีเด้อ
ไผอ่ะนั่นนี่
สบายดี
โอ้ย อยากมาแย่
เอ้ย หลานข่อยก็เก่งเด้อ
เก่งเลยค่ะ ยุ่งเหรอ
เอามื้ออื่นพ่อมา มื้ออื่นมาอีกบ่ มาบ่
มาบ่นำข่อยมื้ออื่น
มา
บ่นู่น มื้อนี้